สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูปัญหาระยะสั้นของ Bitcoin นะครับทำไมผมถึงมองว่ามันเป็นการ sideway นะครับทำไมผมถึงไม่มองว่ามันจะพุ่งขึ้นไป เหตุผลอย่างแรกนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับมาดูกราฟข้างหน้าตรงนี้นะครับ ผมจะขออ้างอิงจากปี สองพันสิบสี่ ก่อนนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ หลังจากที่เกิดตลาด bearish ขึ้นนะครับ พอมันเริ่มกลับตัวกลายเป็นตลาด bullish นะครับ สิ่งที่มันทำก่อนคืออะไรครับ คือการทำ double bottom ถูกไหมครับ แล้ววิ่งขึ้นไปเนาะ การวิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แต่มันยังขึ้นไม่ได้ทันทีถูกไหมครับ การที่มันทำยอด high ใหม่เนี่ยนะครับ เส้นสีแดงตรงนี้เปลี่ยนเป็นเส้นสีเทา เห็นไหมครับ มันเป็นสัญญาณอะไรครับ มันเป็นสัญญาณที่เตือนมานั่นแหละนะครับ ว่าตลาดได้เริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะ เพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงระยะแรกเท่านั้นนะครับ ช่วงระยะแรกมักจะขึ้นผ่านไปไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นการ sideway หรือการตกลงมาเขย่าเม่าก่อนที่จะขึ้นไปจริงๆนะครับ แต่เพื่อนๆมาดูนะครับ พอมันขึ้นมาทำ high ใหม่ได้ครั้งแรกเห็นไหมครับ ครั้งที่สองก็ยังผ่านไปไม่ได้เห็นไหมครับ ทุกครั้งเลยเนาะที่มันพยายามจะทะลุ high ครั้งแรกนะครับ มันมักจะผ่านไปไม่ได้ มันต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บแรงนะครับ เพื่อที่จะทะลุขึ้นไปได้สักวันหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดผมมายกตัวอย่างนะครับ มันใช้ระยะเวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก วันนะครับ กว่าที่มันจะทะลุ high เก่าไปได้เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีปัจจุบันกันบ้างนะครับ หลังจากที่ตลาดนะครับมีการตกลงมาอย่างแรงนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีการติดตามผมมาสักพักนะครับสำหรับตัวผมผมคิดว่านี่คือการทำ double bottom เนาะ คือตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดบริเวณแถวนี้นะครับ เป็นการทำ double bottom มันได้เกิดเป็นเส้นสีแดงขึ้น ถ้าเกิดเพื่อนๆอ้างอิงจากกราฟปี สองพันสิบสี่ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยส่วนมากมันมักจะเกิดในช่วงบริเวณจุดต่ำสุดของแต่ละ cycle ถูกไหม พอมันเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้น สิ่งที่มันมักจะทำคืออะไรครับ คือเส้นสีแดงจะเปลี่ยนเป็นเส้นสีเทา เส้นสีแดงนะครับได้เปลี่ยนเป็นเส้นสีเทาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันได้ทำ high ใหม่ขึ้นมาตรงช่วงบริเวณนี้ ช่วง high ใหม่บริเวณนี้คือราคาเท่าไหร่ครับ ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ซึ่งช่วงบริเวณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ผมต้องบอกว่ามันเป็นต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงบริเวณนี้เนาะ เวลาบิตคอยน์ตกลงมาชน สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ มันดีดขึ้นไปตลอดนะครับ พอมันทะลุล่วงลงมาได้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ จะกลายเป็นต้านของบิตคอยน์ทันทีเนาะตอนนี้นะครับมันมีการขึ้นมาชน สามหมื่นหนึ่งพัน ครั้งแรกไม่ผ่านนะครับ มันขึ้นมาชนรอบสองก็ยังไม่ผ่านเห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าการที่จะผ่าน สามหมื่นหนึ่งพัน ไปได้นะครับ มันอาจจะต้องใช้เวลาสักพัก ถ้าเรามาอ้างอิงจากปี สองพันสิบสี่ นะครับ การที่มันจะผ่าน สามหมื่นหนึ่งพัน ไปได้นะครับ ใช้เวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก วันถูกไหมครับ ถ้ามาอ้างอิงนะครับ ก็อาจจะต้องไปถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม เดือน October เลยนะครับ ถึงจะสามารถผ่านราคา สามามหมื่นหนึ่งพัน ไปได้นะครับ ผมก็ได้พาเพื่อนๆในห้องซิกนะครับเล่น sideway กันอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ได้กำไรค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าจะถูกทุกไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดมาเปรียบเทียบนะครับ ผมบอกได้เลยว่า sideway ช่วงบริเวณแถวนี้นะครับ ผมได้กำไรมากกว่าขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใครสนใจสมัครเข้าห้องซิกนะครับ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เหตุผลอย่างสุดท้ายนะครับทำไมผมถึงบอกว่าราคาบิตคอยน์อาจจะยังไม่สามารถผ่านช่วงราคาประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ไปได้นะครับ เพื่อนๆเห็น สอง เส้นนี้ไหมครับ เส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีน้ำเงินเนาะหลังจากที่มันมีการตัดกันขึ้นนะครับ เส้นสีน้ำเงินขึ้นมายืนเหนือเส้นสีแดงได้เป็นตลาด bullish เส้นสีน้ำเงินตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีแดงเป็นตลาด bearish ทุกรอบมันมักจะเกิดแบบนั้นจริงๆนะครับ เพียงแต่มันต้องใช้เวลานะครับ หลังจากเส้นสีน้ำเงินตัดกับเส้นสีแดงอะไรเกิดขึ้นครับ กลายเป็นตลาด bullish ก็จริงนะครับ แต่เพื่อนๆดูดีๆนะครับ กว่ามันจะกลายเป็นตลาด bullish นะครับ หลังจากเส้นสีน้ำเงินขึ้นมายืนเหนือเส้นสีแดงเนี่ยมันใช้เวลา เก้าสิบ วัน ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูของปัจจุบันนะครับ เส้นสีน้ำเงินยังไม่ได้ตัดขึ้นมาบนเส้นสีแดงเลยด้วยซ้ำถ้ามันตัดขึ้นมาได้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ คืออาจจะมีโอกาสที่จะ sideway ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ หรือประมาณ สาม เดือนนั่นแหละนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ รอดูไปก่อนเนาะว่ามันจะทำท่าทียังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาพูดเหตุผลนะครับ ว่าทำไมผมถึงมองว่า Bitcoin เนี่ยยัง sideway อยู่นะครับยังไม่สามารถขึ้นแรงได้ในช่วงระยะสั้นนะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ หรือคิดว่า Exchange ที่ตัวเองเล่นเนี่ยค่าธรรมเนียมแพงเหลือเกินนะครับ เวลาเทรดแต่ละไม้เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนลองเปิดใจมาลองใช้ OKX ดูนะครับ อาจจะลองเติมมาบางส่วนดูนะครับ แล้วลองดูว่าเวลาเพื่อนๆเทรดกับ Exchange อื่นนะครับ แล้วเทรดกับ Exchange OKX เนี่ย โดยการสมัครผ่านผมนะครับ ค่าธรรมเนียมฝั่งไหนมันเสียเยอะกว่ากัน ผมบอกได้เลยว่าเสียค่าธรรมเนียมเวลาเทรด OKX นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ฟิวเจอร์หรือไม้ spot แต่ละไม้เนี่ยนะครับ น้อยกว่านะครับ ตลอดชีวิตด้วยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถมาสมัคร OKX ผ่านผมได้เลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ฝากเงินเข้าไปมากกว่า ห้าสิบ USDT นะครับสำหรับสมาชิกใหม่เนาะก็จะได้รับกล่องสุ่มทันทีนะครับ ฟรีเลย หนึ่ง กล่องนะครับ กล่องสุ่มเนี่ยก็จะสุ่มจำนวนเงินที่เราจะได้เนาะแต่เขาอาจจะให้เป็น บี ที ซี เป็น Doge เป็น ETH อะไรอย่างนี้นะครับ ใครดวงดีนะครับ ก็จะได้มูลค่าเยอะนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.